สวัสดีครับวันนี้มารีวิวงานติดตั้ง รถตู้ Ventury นะครับ รุ่นที่ยังไม่มีกรดูดมาจากโรงงานนะครับ อันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ กด unlock สามครั้งประตูเปิดนะครับ กด unlock สามครั้ง ประตูปิด อันนี้บีบนะครับ ประตูเปิด อุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนนะครับ โช้คนะครับฝั่งซ้าย โช้คฝั่งขวา กรดูดหลัง เบ้าสวิตช์ท้ายอันนี้สั่งกดปิดได้เลย มีสวิตช์เปิดปิดจากด้านหน้านะครับ กดเปิดนะครับ นี่กดปิดนะครับ
ว่า เออ
อันนี้จะมีเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ
จะไปจะไปปากซอยบอยเข้ามาในซอย
เดี๋ยว test เซ็นเซอร์กันหนีบ
เออเข้ามาในซอย เข้ามา เข้ามาในซอยเนี่ย อ่าตรงกลางซอยจะมีเซเว่นอยู่ ใหญ่
สนใจติดต่อได้นะครับศูนย์เก้าสอง
แยกกันโทรเลยพี่เนาะ
หกหนึ่งห้า สี่ห้าสี่ห้า ศูนย์แปดสี่ หกห้าหกหนึ่ง สินค้ารับประกันหนึ่งปีครับ ขอบคุณครับ